ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสำหรับท่านใดกำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานกันนะคะ ในวันนี้เราแนะนำให้ชมกับ Honda City ค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เอส วี i VTEC นะคะ เกียร์ออโต้ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนครบค่ะ มีชุดโอนให้ครบเลยนะคะ รถสามารถขับขี่ใช้งานได้นะคะ ทุกท่านทรงสวยด้วยนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น เครื่องยนต์เบนซินนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยเป็น power นะคะ มีแอร์แบ็กค่ะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ รถสวยๆค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม เน้นโทรคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อจะได้รายละเอียดที่ชัดเจนกว่านะคะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรคนขายไว้ให้ใต้คลิปนี้เรียบร้อย ในวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ